เดียพลมลเทียนศรีเจริญนะครับกับท่านผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรชูชาติกมลเลิศครับนะครับอาจารย์ครับช่วงแรกอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับบรรยากาศของงานเสียงสนแว่วหวานสีฐานเฟสติวัลที่ผ่านมาแล้วนะครับเราก็ได้แจ้งให้ทุกท่านฟังว่าใครได้รับรางวัลรางวัลที่หนึ่งนี่ก็คือชนะเลิศเนี่ยเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับ หมื่นหมื่นหนึ่งฝ่ายฝ่ายละหมื่นฮะก็คือชายหมื่นหญิงหมื่นนะ
เอาฝ่ายละหมื่น ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่ารางวัลก็ไม่น้อยนะฮะ
ครับ
นะครับร้องสองเพลงเพลงช้าหนึ่งเพลง เพลงเร็วหนึ่งเพลงแล้วก็ นะครับได้เงินไปหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวได้หลายถ้วยนะนะครับ
<laughs> นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญนะครับที่ทางสำนักบริการวิชาการนะครับได้เป็นแม่งานแล้วก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นในดำเนินการในครั้งนี้
ครับครับ ครับ
นะครับปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่นะครับไม่ได้มาปีนี้นะครับ
ครับครับ
มีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งปี
หนึ่งปีฮะสามร้อยหกสิบห้าวัน
นะครับมาพบกันในปีหน้า
ครับ ครับอันนี้อันนี้อยากจะเสริมนะครับว่าอาจารย์เฮีย
นะครับ ครับ
คือ ในในเรื่องของการประกวด อย่างการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเสียงสนแว่วหวานสีฐานเฟสติวัล
ครับ
นะครับอีกในอีกแง่หนึ่งเนี่ยเป็นการส่งเสริม นะฮะเป็นการส่งเสริมให้ คนที่มีทักษะคนที่มี skill เนี่ย
ครับ
ได้แปลง skill
ครับ
เป็นสตังค์
โอ้แน่นอนครับ
นะเคยเคยได้ยิน ผมเคยได้ฟัง YouTube ของ น่าจะเป็นคุณเป็นของ Mission to the World เอ้ย to the Moon
To the Moon Mission to the Moon
Mission to the Moon จำจำชื่อพิธีกรรูปหล่อไม่ได้เนาะค่อนข้างจะพูดดีมากก็คือว่า
ครับ ครับ
มันมีหลายครั้งนี่นะมันมีหรือว่ามีข้อมูลมาค่อนข้างเยอะว่า หลายคนนี่มี
ครับ
skill มีทักษะมีความชำนาญใน
ครับ
ในบางด้าน
ครับ
แต่ ขาดความคิดในเชิง ธุรกิจ
โอเคครับ
ในเชิง business
อ่าครับ
นะครับ ก็ปล่อยให้วันเวลาผ่านไป
ครับ
ล่วงเลยไป
ครับ
นะ ซึ่งต่างกับบางคน ที่รู้ว่าตัวเองมีความถนัดมีความชอบมี skill มีทักษะ
มีทักษะด้านไหน
ใช่แล้ว
เก่งด้านไหน
แล้วเปลี่ยนทักษะตรงนั้น ให้ เป็นสตังค์
ครับ
ก็คือให้เปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็คือใครที่มีทักษะในการร้องเพลงลูกทุ่ง
ครับ
อย่าหนีบเอาไว้อย่าเก็บเอาไว้ฮะนะครับเอาออกมาโชว์เอาออกมาแสดงนะครับท่านอาจจะ
เอาออกมาเลย นะครับ
ถีบตัวเองนะฮะจากคนธรรมดาเป็นซูเปอร์สตาร์ก็เป็นไปได้
ใช่ก็มีตัวอย่างให้เห็นนักร้องนักร้องหลายคนทุกวันนี้ก็ก็มามามาจากฐานรากเดียวกันทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับบางท่านอย่างอย่างพี่ไม้พลม พี่ไม้พี่ลมพรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับลุงไหม
อ่า
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณคุณต่ายอรไทยอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
นะครับแต่หลายๆท่านก็เคยทำงานเป็นสาวโรงงานทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเป็น
ใช่ครับใช่ ครับ
ท้องไร่ท้องนามาก่อน
ครับผมครับ
นะครับนะครับก็
คือคือที่ที่แซวลุงไม้คือพี่ไม้ภิรมย์พร
ครับ
ก่อนเขาออกอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
นะฮะ อายุ
อายุมาก มากมากกว่าท่านอีกปีหนึ่ง
ใช่ ครับผม
นะครับ
แล้วก็ในในรุ่นตรงนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งก็คือ กฎจักรพันธ์อัครบุรี
อ๋อก็จักรพันธ์อัครบุรี
นะฮะเกิดวันเดียวกันนะฮะ
นะครับ อ๋อเหรอครับ
เพียงแต่ว่าเขาเกิดหลังผมปีหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ เราก็แอบคิดว่าเอ๊ะ ถ้า เกิดวันเดียวกันตรงนี้เนี่ย นะฮะ เราน่าจะมีโอกาสได้เป็นนักร้องเหมือนก๊อตนะฮะ
มีมีมีโอกาสครับอาจารย์ครับ <laughs> นะครับไม่แน่ปีหน้าผมว่าอาจารย์ไม่ต้องเป็นกรรมการหรอกอาจารย์ขึ้นเลยผมว่าปีหน้า
ใช่ไหม ขึ้นขึ้นเลยใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ครับขึ้นเวทีประกวดเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางสำนักบริการวิชาการนะครับได้ดำเนินการนอกจากการเป็นหน่วยงานที่นะครับบริการวิชาการประสานงานอะไรต่างๆแล้วก็จัดหลักสูตรฝึกอบรมแล้วนะครับอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มอบหมายนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ใช่ครับก็คือ คือเนื่องจากภารกิจของมหาวิทยาลัย
ครับ
นะ ประเด็นแรกคือเรื่องของ ผลิตนักศึกษาเนาะการจัดการเรียนผลิตบัณฑิตนะครับ
ผลิตนักศึกษา ครับ
อันที่สองคือเรื่องของการวิจัยนวัตกรรม
ครับ
เพื่อที่จะเรียกว่า ทำให้สังคมพัฒนาเจริญเร็วขึ้นนะฮะนะครับอันที่สามเป็นเรื่องของอะไรฮะเรื่องของบริการวิชาการเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนของงานของเราก็จะอยู่ตรงบริการวิชาการเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นบริการวิชาการในเชิงพื้นที่
ครับ
นะในเรื่องของหรือว่าบริการวิชาการในเชิงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะหลักสูตรฝึกอบรม
ครับ
ระยะสั้นหลักสูตร วิชาชีพอะไรต่างๆเราก็ช่วยกัน ขับเคลื่อนผลักดันนะครับแล้วก็หน้าที่อย่างที่สี่ของมหาวิทยาลัยก็คือในเรื่องของ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะโดยเฉพาะในเรื่องของอย่างที่เราไป
ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
เรียกว่าเป็นเป็นส่วนงานที่ไปช่วย สนับสนุนกิจกรรมด้านนี้เราก็
ครับ
ได้รับผิดชอบในเรื่องของการจัดประกวดเพลงลูกทุ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราก็ไปร่วมทำหน้าที่เนาะ
ครับ
นะครับก็ต้องผมผมเองก็ต้องขอบคุณบุคลากรของสำนักบริการวิชาการทุกท่านนะครับที่เราเรียกว่าอดตาหลับขับตานอนไป
นะ
นั่งตากหมอกด้วยกันนะไป
<laughs>
นั่งตากหมอกนะฮะ ดำเนินงานจนงาน
ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับโอเคครับผมครับนะฮะคราวนี้ครับเราจะเข้ามาสู่ประเด็นที่เราจะคุยกันเราคุยกันมาหลายที่มันจะเป็นเรื่อง
ครับ
สีฐาน festival แล้วก็มาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ครับ ครับ
นะครับก็จนมาปัจจุบันนี้ก็ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็เพิ่งสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่หลังจากที่เก้าปีที่แล้วเราก็เพิ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ครับครับ ครับ ครับ
พอมาปีนี้นะครับเก้าปีถัดมาคือปีนี้
ครับ
สมเด็จพระพันปีหลวงของเราก็เสด็จสวรรคต
ครับผมครับ
นะครับ ท่านนั้นได้ทรงนะครับสร้างคุณูปการมากมายให้กับประเทศไทย
ครับ
โดยเฉพาะบนแผ่นดินอีสาน
ครับครับคือคือที่จริงพระองค์ท่านก็ไปในทุกพื้นที่ของประเทศนั่นแหละ
นะครับ ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของรายการของเราก็จะขออนุญาตนะครับโฟกัสมาในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งในสามของประเทศใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นมีประชากรหนึ่งในสามของประเทศเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เนื่องจากว่ามันเป็นที่ราบสูงเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ราบโดยเฉพาะในส่วนของที่ราบสูงโคราชเนาะ
ใช่ครับ ครับที่รับถึงโคราชครับ
ครับ ซึ่งกินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะมันก็แล้วก็มัน เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำในช่วงฤดูแล้งเนาะ
ครับ
หรือแม้แต่ในช่วงฤดูฝนบางครั้งก็ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลใช่ไหมหรือบางทีก็ตกมาก็ท่วมนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยตอนนี้ยี่สิบจังหวัดก็จึงถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ
ใช่ครับ ใช่
เรียกว่ายากจนกว่าประชากรในพื้นที่ภาคอื่นนะครับ
ครับแต่ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับที่นะครับลงพื้นที่มานะครับโครงการพระราชดำริต่างๆโครงการศิลปาชีพต่างๆก็มา
ครับครับครับ ครับ ครับ
ต่อยอดพระองค์ท่านได้นำเอานะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีท้องถิ่นอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับนำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆจากข้อมูลที่ที่ที่ผมได้ศึกษามาจากของกรม
ครับครับ
กรมส่งเสริมศิลปาชีพครับอาจารย์แล้วก็ข้อมูลของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ศูนย์การศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ ครับ อืมครับครับ
นะครับ ของท่านนะครับได้นะครับมีพระราชกรณียกิจในภาคอีสาน โครงการแรกครับโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
ครับ
หากพูดถึงโครงการส่งเสริมศิลปาชีพมันจะเป็นเป็นฐานรากของการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอีสาน
ครับก็คือมีมานานแล้ว
นะครับ ใช่ครับมีมานานแล้ว
ในเรื่องของอ่า Creative Economy
ถูกต้องครับ
ครับ
นะครับที่เห็นชัดเจนก็น่าจะเป็น จังหวัดกาฬสินธุ์แพรวาบ้านโพน
อืมครับครับที่
ใช่ไหมครับผ้าไหมแพรวา
ที่อำเภอเขาวง
ใช่ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคือ
ครับ
คือเหมือนที่อาจารย์เดียว่าเนาะ โดยโดยพื้นฐานนี่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี่
ครับ
นะครับก็เรียกว่ามีการสืบทอดอาชีพจากบรรพบุรุษเนาะก็คือถ้าเราดูถ้าอย่างพื้นที่ที่
ครับ
เขาวงใช่ไหม
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์กลุ่มนี้จะเป็นผู้ไทย
อ่าใช่ครับผู้ไทยครับ
คือคือถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของผู้ไทยนี่นะครับ ก็ ต้นกำเนิดเขานี่นะ น่าจะมาจากประเทศเวียดนาม
อ่าครับ
นะมีการเคลื่อนย้ายอะไรต่างมานะครับ
ครับ
ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะ
ครับ
กลุ่มคนนะที่มา เรียกว่าพึ่งพระบรมโพธิสมภารเนาะมา อาศัยอยู่ในตรงนี้ก็ได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองมาด้วยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของผ้าไหมแพรวานี่ก็ที่อาจารย์เดียพูดถึงก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนเขาดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่า ในการดำเนินการตรงนั้นเนี่ย มันขาดเนาะมันมันยังขาดหลายอย่างที่
ครับ
ที่จะทำให้มันเกิดมูลค่าและคุณค่าที่จะทำให้คุณภาพชีวิตเขา ดีขึ้นหรือสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
พูดง่ายๆคือยังแต่ก่อนก่อนที่ท่านลงมาอาจจะยังไม่เป็นระบบใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับก็คือทำตามมีตามเกิดหรือทำ
ครับ
ทำแล้วนะฮะขาดกระบวนการบางอย่าง
ครับ
ซึ่งทำให้นะฮะ ทักษะตรงนั้นเนาะทักษะตรงนั้นหรือว่าความสามารถตรงนั้นนี่
ครับ ครับ
มันไม่ได้ก่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเขา
ครับ
แต่ว่าพระองค์ท่านก็ได้เรียกว่า เล็งเห็นถึงเรียกว่าเล็งเห็นถึงโอกาส
ครับ
ที่พระองค์ท่านจะได้มีส่วนไป ยกระดับคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์นิกรของท่าน
ครับ
นะครับในเรื่องของการโครงการศิลปาชีพ
ใช่ครับ
นะจึงเกิดขึ้นแล้วก็ได้ไปส่งเสริมสนับสนุนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ทำให้การเรียกว่าการ ทำการทอเนาะผ้าไหมแพรวาอะไรต่างๆได้มีหรือว่าได้มี
ครับ
ได้มีสินค้าได้ได้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพที่มีความหลากหลายแล้วก็มี
อืม
หรือว่ามีมีคุณภาพที่
มีอัตลักษณ์
ใช่ครับ
ครับมีอัตลักษณ์ของพื้นที่
คือหลายมีมีมีหลายอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมฮะนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์เดียก็ลองเสริมดูว่า
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับนอกจากที่กาฬสินธุ์แล้วก็ยังมีผ้าไหมมัดหมี่ที่นครพนมด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยถ้าเป็นสกลนครก็จะเป็นผ้าคามสกลนคร
ผ้าครามใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคย้อมครามใช่ไหมผ้าย้อมครามโอเคฮะ
ใช่ครับย้อมคามนะครับ ของสกลนครซึ่ง ทุกทุกสิ่งที่พระองค์ท่านนะครับไปส่งเสริมนะครับชาวบ้านในพื้นที่ล้วนแล้วแต่เป็น
ครับ
อัตลักษณ์
ครับ
เป็นวัฒนธรรม
ครับ
ใช้อัตลักษณ์ใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสำคัญในการฟื้นฟูนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาของของชาวบ้านให้ก้าวขึ้นไปเป็นระดับสากลคือยกระดับ
ครับ ครับครับ ครับ
ยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับจึงมีคำที่มาของคำว่าราชินีแห่งไหมไทยครับอาจารย์
ครับครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเนาะเพราะว่า
ครับ
ถ้าถ้าจะให้พูดถึงในส่วนของ เราในฐานะที่เป็นก็ก็เป็นคนที่อยู่ใน ชนบทเหมือนกันเนาะ
ครับ
เราก็จะได้เห็นถึงข้อจำกัด
ครับ
นะเห็นถึงข้อจำกัดของการที่จะ เรียกว่า ทำออกมาแล้ว ถักทอออกมาแล้ว
ครับ
นะครับ จะถูกส่งเสริมถูกยกระดับ
ครับ
นะให้ไม่ว่าจะเป็นในระดับภูมิภาคระดับประเทศหรือนานาชาตินะ
ครับ
คือจะต้องอาศัยเนาะอาศัยในส่วนของ ผู้ที่มีหรือว่ามีวิสัยทัศน์
ครับ
นะครับในการที่จะมองทะลุถึงทุกกระบวนการทุกขั้นตอน แล้วไปเสริมเติมต่อนะครับให้ผลิตภัณฑ์ให้ สิ่งที่ชาวบ้าน ได้ ทำขึ้นมาเนาะ ได้เผยแพร่
ครับ
นะฮะแล้วก็มีมีคุณค่า นะฮะมีคุณค่ามีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้มีความยั่งยืนมากขึ้น
ถูกครับ
นะครับคือถ้าทำออกมาแล้วนะฮะไม่ได้มีการพัฒนาคุณภาพไม่ได้มีการสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
นะครับ มันก็จะค่อยๆเสื่อมสูญไป
เสื่อมหายแล้วจะจางหายไป
ใช่ไหมฮะ รุ่นลูกรุ่นหลานนะถ้าเห็นแล้วว่าโอ้ทำแล้วมัน ไม่ได้เกิดประโยชน์หรือทำแล้วมัน ไม่คุ้มค่า
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ทุกคนก็ทราบว่า
ครับ ครับ
ภาวะเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป
ถูกครับ
คนในชนบทก็มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับเทคโนโลยีดิจิทัลที่พัฒนามันก็นำพาทุกอย่างไปสู่คนในชนบท
ครับ
นะแทบจะไม่ต่างจากคนในเมืองใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าในแง่ของอ่า
อืมใช่ครับ
หรือว่าศักยภาพหรือว่าในแง่ของ อ่าความ ความ มั่งคั่งหรือความ โอกาสที่จะมีรายได้เพื่อที่จะประคับประคองเลี้ยงดูชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวนี่มันก็อาจจะต่างจากคนในเมืองนะเพราะฉะนั้นนี่ในโอกาสหรือว่าในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงสละ
ใช่ครับ
แรงนะฮะแรงสติปัญญาหรืออะไรนะพระวรกายเนาะที่ไป
ครับ
ช่วยเหลือสนับสนุนตรงนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นหรือว่าเป็นเป็นบุญของพระสวัสดิกร นะครับที่ได้มีโอกาสได้
ใช่ครับ
เรียกว่า ทำงานออกมาแล้วก็งานตรงนั้นเนี่ยมันเป็นงานที่ได้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขานะครับ
ครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุกทุกครั้งในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัย
ครับ
รัชกาลที่เก้าทุกครั้งที่พระองค์เสด็จแปรพระราชฐานจะเป็นช่วงหน้าหนาวทุกท่านจะแปรพระราชฐานมาที่พระตำหนักภูพาน
ครับ ครับภูพาน
ราชนิเวศ
ภูพานราชนิเวศที่จังหวัดสกลนครเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็จะทรงลงพื้นที่ไปดูเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องการแล้วสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงของเราเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับครับ
ท่านก็จะลงไปพบชาวบ้านอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะไปส่งเสริมนะครับวัสดุต่างๆภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ผ้าไหมเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่
ครับ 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 ครับครับ ครับ
สินค้าหัตถกรรมเท่านั้นแต่เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการ
ครับ ครับ
กระจายรายได้
ครับ
สู่ครัวเรือนในชนบท
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มสตรีแล้วก็กลุ่ม
ครับครับ
ผู้สูงอายุ
ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้มีทักษะในด้านการทอผ้าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นะครับส่งเสริมให้การเป็น
ครับ
เป็นการออกแบบที่ร่วมสมัย แล้วก็เป็นการตลาดเชิงสร้างสรรค์ Creative Economy นะครับ
ก็คือมีมาดั้งเดิมแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ถูกมาใช้ศัพท์คำว่า Creative Economy
Economy
แต่ว่าในแง่ของการปฏิบัติพระองค์ท่านได้ส่งเสริมมา
ใช่ครับ นานแล้วครับ
เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วเนาะ
สังเกตได้ว่ามีผมดูรายการหนึ่งผมจำรายการไม่ได้ช่องเจ็ดเมื่อวันก่อน
ครับ
เอ่อเขาเชิญนักแสดงจากเรื่องสุริโยไทยที่แสดงเอ่อเล่นเป็นสมเด็จพระศรีสุริโยไทย
อ๋อครับครับ ครับ
น่าจะเป็นแม่ของคุณคุณตันจิตภักดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผู้พันเบิร์ด
ครับ
ตอนนี้ท่านเป็นนายพลละ
ครับ
นะครับ มามาออกรายการ ท่านได้เล่าให้ฟังผมนั่งฟัง ท่านบอกว่าสมเด็จพระพันปี ท่านให้ถ่ายเรื่องสุริโยไทยครั้งแรก เปิดกองถ่ายครั้งแรกเมื่อปี สี่สิบ ครับอาจารย์ครับ
สองพันร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
ก็คือกี่ปีแล้ว ปีนี้หกแปด
หกแปดสี่ศูนย์
ก็เกือบสามสิบปีแล้ว
ใช่ครับ แล้วได้ฉายจริงๆอ่ะปี สี่ห้า ก็คือใช้เวลาถ่ายอยู่ห้า ปีครับอาจารย์
อืมห้าปีครับ
ห้า ปี ท่านนะครับ ท่านก็พระราชทานพระราชทานเงินส่วนพระองค์
ครับครับ
นะครับในการที่จะสร้างหนังเรื่องนี้
ครับ
แล้วที่สำคัญครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในกองถ่ายทั้งหมด
ครับ
นะครับ จาก พื้นที่ในภาคอีสาน
อ๋อที่พระองค์ส่งไปส่งเสริมไว้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ตรงนั้นมาใช้ในกองถ่ายตรงนี้
อืมครับครับ
แล้วกองถ่ายเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
บริเวณกองถ่ายนั้นผมเคยไปดูงานสำนักบริการวิชาการเคยไปไปถ่ายรูปกันเนี่ย เป็นกองถ่ายตรงนั้นน่าจะเป็นพื้นที่หลายร้อยไร่ครับ
ของเป็นของทางค่าย
เอ่อ
กันตนาหรือของใคร
เออไม่ใช่ของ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 ท่านมุ้ยครับ
อ๋อ
ท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
โอเคโอเค
นะครับ
ครับครับ
แล้วคราวนี้เนี่ย เอ่อท่านเขาบอกว่า นักแสดงที่แสดงเป็นสุริโยไทยและผู้พันเบิร์ดบอกว่า เมื่อกองถ่ายถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยคนถ่ายหนังเนี่ย คนถ่ายตัวละครต่างห้าร้อยหกร้อยคนครับอาจารย์ที่เล่นเล่น
อืมครับครับ
เล่นนะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น อาหารการกินอะไรได้ขายหมดเลย
โอเคโอเคครับ
นะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์จากภูพานราชนิเวศจากกาฬสินธุ์สกลนครหรือทุกจังหวัดในภาคอีสานที่ท่านไปส่งเสริม
อืม ครับครับ ครับ
ก็ลงมาใช้ก็
อืม
ได้
ถูกนำมาใช้ในการถ่ายทำในการแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วคราวนี้พอหนังออกมาฉายปุ๊บ
ครับ
หนังคนนี่คือผมว่า ผมเข้าใจว่าคนเกินครึ่งประเทศได้ดูหนังเรื่องนี้
ครับครับครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างได้ขายหมดตัวหนังได้ขายป๊อปคอร์นได้ขายน้ำอาหารนี้ได้ขายคือเป็นคือมันหมุนเวียนในระบบได้หมดเลย
อืม อืม ครับ โอเคสมกับเป็นอะไรนะ Creative Economy ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องนเรศวรที่เปิดกองเมื่อปีสี่ สี่เจ็ด สี่แปด
ครับครับ
แล้วก็ได้ฉายมาได้ฉายตอนประมาณปีห้าหนึ่งห้าสอง
ครับ
นะครับ อันนี้ก็อันนี้ยิ่งบูมหนักกว่าเดิมอีก
ก็ในลักษณะที่คล้ายกันก็คือใช้เสื้อผ้าใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เครื่องที่ ถักทอหรือสร้างจากในส่วนของโครงการใน
โครงการพระราชดำริทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับก็ถือว่า
ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจฮะ
ผมถือว่าพระพระองค์ท่านเนี่ยให้ให้อะไรกับกับ ประเทศไทยเยอะมาก
ครับครับ
แต่ไม่ได้ให้เฉพาะเป็นจุดเป็นจุดคือมันเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยทั้งระบบทั้งหมดเลยครับอาจารย์
ครับ ครับผมครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ที่สำคัญที่พระองค์ท่านนั้นได้ให้ความสำคัญแล้วก็เมตตาบนพื้นที่ของชาวอีสานและก็ชาวไทยทั้งประเทศ นะครับ
สำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น